อาจารย์ครับสอนผมแก้หลั่งเร็วภายในหนึ่งนาทีหน่อยครับได้เอาง่ายที่สุดเลยกินยา แก้ปัญหาได้แค่ชั่วคราวเอาไปเลยแปดชั่วโมงแต่อาจารย์บอกก่อนชั่วคราวไม่ใช่ถาวรแล้วก็ต้องเปลือง เงินด้วยถูกไหมครับแต่อาจารย์มีวิธีซึ่งดีกว่านี้อีกเราใช้มือของเราฝึกการช่วยตัวเองให้ใกล้แตกและขั้นตอนนี้อยู่ในการนวดน้องชายเวลาเรานวดน้องชายเราคุมอารมณ์เราให้ไม่ถึงจุดสุดยอดมีวิธีการนวดเมื่อเราปฏิบัติมีวินัยนวดตัวเองหรือช่วยตัวเองใกล้แตกบ่อยๆในที่สุดแล้วปัญหาจะแก้ได้ที่จิตใจและรวมไปถึงจุดที่มันมีความอ่อนไหวต่อมือของเราเมื่อเราฝึกบ่อยๆมันจะชาขึ้นจิตใจแล้วก็ฝึกมากขึ้นไปปฏิบัติจริงแน่นอนครับแปดชั่วโมงเหมือนกันไม่ต้องกินยาดีไหมครับทักไลน์มารับบทเรียนฟรีครับ